พี่น้องมื้อนี้แม่โจ้จะพามาทำ ขนมหวานแกงบวดฟักทองเด้อจ้ะเด้อ ค่ะส่วนผสมก็จะมีฟักทองนะคะ เราจะหั่นทำเป็นชิ้นลูกเต๋าตามที่เราชอบนะคะแล้วมี ใบเตยจ้าใบเตย แบบนี้เนาะค่ะเนาะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ แล้วมีกะทิ แล้วก็มีน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ค่ะมาหั่นฟักทองกันเลยค่ะเราจะเตรียม เป็นน้ำกะทินะคะแล้วไปใส่น้ำตาลทีหลังนะคะอันดับแรกเข้ามาหั่นก่อนเนาะค่ะพี่น้องตาม เป็นลูกเต๋าขอบคุณนะคะพี่สาวลาวใต้แม่โจ้จะทำแกงบวดฟักทองนะคะ นี่ค่ะเข้ามาหั่นกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาชิ้นที่พี่น้องชอบได้จะเอาหั่นลูกเต๋าตามที่พี่น้องชอบเลยนะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะหั่นใน ฟักทองเสร็จแล้วเราจั่งไปลงหม้อนะคะเพราะว่าแม่โจ้ตั้ง น้ำกะทิกับเกลือไว้แล้วนะคะเนาะเพื่อจะบ่ให้เสียเวลาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คันแม่โจ้อ่านบ่ทันบ่ได้อ่านก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ หั่นเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปลงหม้อนะคะ หม้อกะทิกับน้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องจ้า ใส่กะทิกับเกลือแล้วก็ใบเตยเนาะค่ะจะมาเติมน้ำตาลค่ะ อันความหวานเอาตามเราชอบเลยเด้อพี่น้องจ๋า มักหวานก็ใส่หวานเนาะจ้ะเนาะมักปานกลางก็ใส่ปานกลางเนาะจ้ะเนาะ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่เราชอบนะคะแต่ความหวานของฟักทองก็มีอยู่แล้วนะคะพี่น้องจ๋า เราก็จะคนจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเราจะให้น้ำตาลละลายเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็จั่งสิเอาฟักทองลงเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ให้น้ำตาลติดก้นหม้อนะคะ นี่ค่ะใบเตยเด้อพี่น้อง2 3 4ใบค่ะแล้วแต่เราก็มัดสวยงามเนาะ พอเราคนดูสักพักนะคะน้ำตาลไม่ติดก้นหม้อนะจ๊ะเราก็จะใส่ฟักทองเลยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ฟักทองลงเลยเด้อจ้ะเด้อฟักทองแกงบวดแม่โจ้นะคะเนาะ หั่นลูกเต๋าตามเราชอบเลยเด้อจ้ะเล็กใหญ่ไม่ว่ากันเนาะเอาตามเราสะดวกเลยจ้ะ ทำอาหารความสะอาดต้องมาก่อนนะจ๊ะเนาะแม่โจ้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะล้างมือล้างอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะโอ้พี่น้องหอมค่ะหอมใบเตยพี่น้องหอมใบเตยหอมกะทิจ้ะโอเคทีนี้เราก็คนสักนิดนึงนะคะปิดไว้นะคะทีนี้ปิดให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวที่นี่เราก็จังสิมาชิมแล้วมาปรุงรสกันนะจ๊ะเนาะปิดก่อนฟักทองแกงบวดจ้าเดี๋ยวค่อยมาชิมกันนะคะพี่น้องจ้ะค่ะพี่น้องแม่โจ้ก็ชิมเรียบร้อยนะคะเนาะก็คือได้แล้วค่ะหอมใบเตยนะคะหอมกะทิจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นขนมหวานฟักทองแกงบวดแซ่บๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อกินนำกันค่ะเฮามาตักเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้องจ้ะตักเสิร์ฟกันเลยว้าใบเตยใบเตยหอมๆค่ะพี่น้องเราไม่ต้องทำเล็กมากนะคะเพราะว่าเราหั่นเต๋าเล็กเขาก็จะสุกไวเด้อพี่น้องจ้ะนี่มีฟักทองอยู่ลูกนึงก็ทำง่ายๆค่ะพี่น้องเราได้ซดน้ำแบบอร่อยอร่อยแล้วเราจะเติมน้ำแข็งด้วยเนาะพี่น้องจ๋าใส่น้ำแข็งด้วยก็อร่อยนะนี่เจ้าก็จะจัดเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปนำเด้อพี่น้องจ๋าโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปพูดเลยเสิร์ฟไปพี่น้องอันนี้เราสามารถใส่น้ำแข็งกินได้เด้อค่ะเด้อทำเป็นแบบเย็นนะคะพี่น้องจ๋านะคะทำเป็นแบบเย็นนะคะโทษขออภัยน้ำแข็ง <laughs> นี่ค่ะเราทำกินเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะเราทำใส่น้ำแข็งค่ะแซ่บๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้องค่ะค่ะมาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะขนมหวานแกงบวดฟักทองค่ะแม่โจ้ทำเองค่ะทำกินง่ายๆในครอบครัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพี่น้องยั่วๆเลยค่ะสามารถเป็นเมนูแนะนำได้เด้อค่ะหน้าร้อนเนาะพี่น้องช่วงซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะใส่น้ำแข็งกินเป็นขนมหวานเย็นๆชื่นใจเนาะค่ะดับร้อนเด้อจ้ะเด้อค่ะพี่น้องคะคลิปนี้แม่โจ้ก็พามาทำขนมหวานฟักทองแกงบวดทำกินง่ายๆเองในครอบครัวนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อจ้ะเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องค่ะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย